สติกเกอร์ไว้ขอสงวนสิทธิ์ให้กับหัวหน้าส่วนบังคับคดีจังหวัดสุพรรณบุรีเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประทีปแจ้งไว้ว่ามีช่องทางเดินต่างระดับกันขออภัยในความไม่สะดวกใดๆ
ทานให้สำเร็จกุศลกรรมตามมุ่งมาตั้งปรารถนาเทวาปัทวีจเตโชจยา
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมครอบครัวของท่าน จุด พิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากรสุพรรณภูมิกำลังจะเริ่มณบัดนี้เจ้าค่ะ เตรียมความพร้อมเพื่อจะเตรียมชุดจตุปัจจัยไทยธรรมน้อมนำถวายกายน้อมถวายเดี๋ยวพระเอกอุกฤษนั่งปรกอธิษฐานจิตภาวนาทั้งสี่ศิษยานุศิษย์กราบขอพรวอนไหว้ก็เรียกว่าบัดนี้ท่านได้เมตตา นั่งปรกเจริญพุทธมนต์บทชนะมารก่อนที่จะตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จ จะทำให้แด่ ประธานในพิธีสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองนิกายให้กับ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะ